เอาไปเบิ่งทั้งหลังไอ้แน่หลังห้านหลังเวทีถ้าบ่ปลอดภัยศิลปินกับบ่ลำ
อย่าเข้ามาพื้นที่หลังเวทีนะคะ
อะไรอะ
บ่ให้
ตีกันคากันก็ไปขาทั้งอื่น
บ่ให้เข้าหลังห้านเด้อ
ฮะ
ฮะมันคือโอ้ยมาสิเว้า
เจ้าหน้าที่ไปดูแลข้างหลังให้ด้วยนะคะ
ครับ
เอ่อเจ้าหน้าที่ครับ ขอกำลังตึงกำลังด้านหลังเวทีด้วยครับ
ผมผมบ่ขอไว้หลายดอกรักษาชีวิตหมู่ผมไว้ขอไว้จากสองสามนายเพราะว่าหมู่ผมบ่ได้มีสังกะสีที่สิมาอ้อมทั้งหลังคืองานอื่น
ค่ะ อ่า อันนี้หนูขอความหนูขอแสดงความคิดเห็นให้ทั้งคณะกรรมการผู้จัดงานเนาะ
ครับ
หนูว่าเบิงฟรี่ก็จริงแต่หนูอยากให้มีสังกะสีอ้อมเพื่อที่จะตรวจอาวุธเนาะแม่
ถ้าจัดงานเถื่อหนาเนาะ
แม่นค่ะถ้าจัดงานเถื่อหนาอันนี้มันบ่ทันแล้วว่าเป็นหยังแต่ว่าหนูขอแสดงความคิดเห็นเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วว่าหลักการความปลอดภัยของพี่น้องแฟนคลับจูงลูกจูงหลานมาฟังลองฟังล่ำที่จริงนะต้องอ้อมสังกะสีเพื่อที่จะตรวจอาวุธนะคะให้อีแม่เฮารู้สึกว่าอบอุ่นปลอดภัยที่ได้มาเบิ่งหมอลองหมอลำเพราะว่าปีหนึ่งพันจัดเทื่อเดียว
อ้อมไว้ แมน ครับ
อ่ะ
อ่า
พี่น้องครับเหตุการณ์สงบเรียบร้อยแล้วนั่งลงนะครับ พี่น้องนั่งลงเออเฮาที่ได้สอดแจ้งนะมือนี้เนาะ
แจ้งไอ้แจ้งน้ำผมเด้อ
นะครับอ่าแจ้งโอ้ยท่านเอกภาพเพิ่นได้จองไว้ขามปีขามอย่างเนาะ
สดสีเดมา
อ่า นะครับเอาพี่น้องพี่น้องอยากสอดแจ้งนั่งลงเด้อนั่งลงนั่งลงมวลน้ำกันนะครับอ่าตรงนี้มอบหน้าที่ให้กับเวทีแพรวพราวแสงทองต่อครับ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆครับเอาพ่อมวนพร้อมซื้อแล้วเนาะ
ฝันฝันฝันเห็นกะลี
เฮ้ย
เห็นอีฮอตบ่
ฝันเห็น ว้ายไม่ใช่ยุยไปน้ำกันตัว
เพลงไหนต่อไปลำโพงโอ้มันไกลแล้วตอนนี้
เอาจวดกัน
ไปลำโพงไปลำโพง
จวดกันต่อเอาจึงจับมาอีแม่จ๋าฮึบฮึบ
ว้าว ผู้ใด
บุญบ้านเฮา
ผู้ใดตีกันมาจีแม่มันโหลดมัน
อย่ามาคักๆไม่เห็นหน้าหมอลำก็จะได้พอกันเอา
อ้าวลุงมาออกกำลังกายปะเนี่ย
หักแพ้กันเด้อไว้รุ่นบ้านเฮาก่อนสิงานนี้เกิดขึ้นได้เนาะให้เบ้าง่ายๆอย่าเบ้ายากถ้าเบ้ายากมันสิถือป้อย <laughs> เออ
โอ้ยเนี่ยจากสัญญาลักษณ์อีสานบันทงโอ้นะพวกน้องหูจักว่าพี่สถานีรวบพวกเมาสังละโอกนามาพบสมัยสาวน้องให้สัญญาพี่จ้าเขาได้
เอา
พบกันกลางวันแสกๆพบกันกลางวันแสกๆพบครั้งแรกอยู่ที่หัวลำโพงจากไกลหัวใจมันคงมันมาสมส่งรักคงไม่จางทั้งสองเส้นนั่นคือสองหางคือเราจากกันหลอกใจน้องหลอกลอยรถไฟก่อยเกินไปใจเขาคือจะมีสักตัวไหนเขาแค่กูกูเขาสอดจะเกี่ยวกับสองน้ำสาดนะพี่แน่ใจใจผู้มีระกิบยิ้มแย้มแจ่มใสรถไฟละวิ่งไปบรรจบรถไฟละวิ่งไปบรรจบสองเรานั้นพบที่หัวลำโพงรถใหญ่ใส่ใจจะยงสลับน้ำโขงแล้วส่งน้องไข่ใส่บุญเชื่อมแล้วชี้ในสองลองมาจบในน้ำทะเลในลวงรักก็ลวงไหลลงลงของโลกมาจบอุบลงามคนคือไอสายบุญเชื่อผู้วันผู้เจ็บคือเสียมสีแม่เจ้าสาวลำชีภาษีลืมน้องแม่โค
ฮึบ ค่ะ เอา
ที่โกงบอกแกนแฟนไทย
เฮ้
ที่โกงบอกแกนแฟนไทยน้องอยากจะไกลสั่งแก้มจนปูนยันแต่หนุ่มลำน้ำมูล ยันแต่หนุ่มลำน้ำมูลสิบเลิกเถิดบนเสาลำน้ำช
เชิญเชิญเชิ
ี ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ญ ร่ำรวยสุบูสุคนปีใหม่เด้อ
ขอบคุณนะ
เจ้าใส่คักคักทีมงานแพรวพราวแสงทองจัดเต็มซอดแจ้งจางปาง
พี่ไปสอนอย่าลืมมานอนส่วนยางเธอเดินสาวบ้านเสือเดือจองสองนั้นป้าห้องปางปากปักเล่นจัดฟันคือเสียงจากคนดอนมาโนสองไอ้สองสองไอ้สองสองเอาผ้ากันที่หัวน้ำพุปลงนั่งไงรถไฟไก่อาราเถโกราสังครถเดินรวมใส่รักสาระแยกกันไปคนทางงานกันคนกันน้ำมันของฝากให้กับเป็นหัวใจฉันเอียแหลกเริ่มน้องบางแถวสำเนียงเสียงบนรถแบว
เอา โย
สำเนียงเสียงบนรถแบวมาจากกันแล้วหนุ่มบางน้ำมูลเป็นของสังอาดูนหนุ่มบางดอกคุณอย่าลืมสิ้นสัญญาอะไรตองสมมติไม่บายฉันเดี๋ยวมองมาหน้าละลังละเมิดบนดันเอิญมองสงสารนี่ก็ยังพี่ตัวเขียวบอกแล้วนะท่านใจลืมน้องน้องทั้งจะได้ยามาเมื่อวันบ้านก็ลืมลาทุกคนบนดันห้องกองสองกินอุ้มบนดันห้องกองสองกินอุ้มอย่าลืมหัวลำโพงอักเอาเด้ออาย อักเอา เด้ออาย
เจ้ากันต่อครับ สุดยอด คอยกอดผู้ยอดรวย
ขอบคุณครับ
จากการสร้างสรรค์ประถมเอนเตอร์เทนเมนต์
ขอบคุณนะคะ
ใช่ ขอกำลังเจ้าหน้าที่ด้านหลังเวทีให้หมู่ผมนะเด้อ ตอนนี้เหตุการณ์ยังไม่สงบเลยนะครับ
เสียงกะว่าเอาว่าว่า ใจหับหอนปวดเอาเนื้อสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนพี่เคยสัญญา พี่จะสัญญาเมื่อพี่กายนัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงโยกนกอาอำเภออา วันว่าจะ สัม
ด้านหลังส่งเสียงดังๆหน่อยเร็ว เอ้า
ฟังดูบ้าพวกเขาน้อยใหญ่น้องฟังนางไงวันบ่กันเลยตัดกึ่งหนึ่งไม่ป่าพระมาไอ้บ่หัดด้วยใจขึ้นโคกลองอินคอยก็น้อยก็ใหญ่ยังหาสองไอแนมได้ก็บ่เฮ
ขอบคุณค่ะหมานหมานเด้อเอ่ยเด้อ
เหงื่อกระเซ็นไหล เต็มกายา จังน้ำตาไหลอาบดินลงกินหอดเด้อ้อยกอดให้บัง
ขอบคุณค่ะ
จง โอบแขนนวลอนงเดินดูดงองไพร กราบไหว้ องค์หลวงพ่อยอดรวยให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอุกใจเด้ ต้องหักมาลงเอาย้อนผู้บ่าวเอ็มมาราใจดำ อายมาจำเลยบ่ สัญญา นัดน้องมาครบรอบหนึ่งปี อายเอ้ยสร้างมามิดซีนี่สายลมวีวีน้องนี้ยังเฝ้ารอ
เจ้าพี่น้องเจ้า
เจ้า ไว้ไปเอิดอกเดินทาว่าจะวันนั้นตัดเป็นเป็นหูเรือไปอยู่สาวเอื้อนทักไกลทุกหัวใจให้ลายเด็ดดอกลมนี่ตอกนะมังไม่บ่อยแล้วละมังไม่บ่อยใส่บ่อยแม่นะแม่เอียงหอกลมตอกน้อยใจ
เด้า
อยู่ในน้ำรองเสียงสุขลัดตำดงตำป่าตำนอนข้าผู้เขาเราผู้อาผู้แก่พอลอยขึ้นมาในทอดมากอดหอมแก้มมานอน มากอดหอมแก้มมานอนเฮ้คนอ่อนสอน อายเคยดมดม
เชิบเชิบเชิ
ใส่ลงตนผู้ดังตามใส่ลงตนผู้ดังตามกับผู้ขับมาในนอนังเสียงสังน้ำลุ่มยันเยิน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 ได้ยินเอิดแน่บ่นอน้องมารอพี่ชายคือเก่าอักสองเฮาอย่าให้เพ่มากให้ขึ้นมาทางสี่เมืองเดินสี่เมือง
บ
เดิน
น้ำตาหยดบนรถไฟ จากการสร้างสรรค์ พี พี Music Official
บาดสุดตลกแม่สัว
เอา โอ้ยแต่ลงวงนี่เขาลงทุนดอก
นี่สวย
ไม่ได้ซื้อเอง
<laughs>
ขอบคุณขอบคุณพี่เจี๊ยบใช่ไหม อ่า
บูดรถไฟนักไอเทียบสถามีลาแล้วพี่ชั่วที่อย่าผ่านมาเจอสวมเธอจ้าวันนี้มายินดีนำเด้ออีกความรักเขากับเธอบัดไกลกันเกิดยากกันน้องห้อง ให้มันแตกหัวใจแต่นอกตอนเดียวเที่ยวแต่เลี้ยวสักลอดหน้าต่างรถไฟสาวอุบลลาจากคนแล้วบอกเอาหลายใจได้ยินเสียงล้อรถไฟกระแทกแดงแดงเข้าไปตอนลำไส้จึงกระชักปุนปุนจึงกระชักจึงกระชักปุนปุนจึงกระชักจึงกระชักปุน
แดนเซอร์เสียงมา เจ้าแห้งๆ
เนื้อวิชาสุจิดอกกระนับกระน้องนักก้องบนบน บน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 รถไฟมาต่ำใจเสือเพราะว่ารถแล่นเข้ารถแล่นเข้าเกิดมากระดองอ้อเสียกันเป็นวงสังบ่สงสารน้อง นั่งมองที่เขาสัสลดป่า บ่ห่วงอย่างน้ามันโสสุดแนวละน้องปะเตเดเอ้ยเราสิเลยเขาก็เธอมอง นั่งน้ำตะโยนคนบรถยังไงเขาแทน สร้างมาตัวมาหลอก ปากสอหอ แปะปี ลิ้นเปียนมา
เอา
เดียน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 นอนยัยเดียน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 นอนยัยนั่นนี่ได้ละเคลื่อนติดขบวนหน้าต่างบอกใจลมทวนลมมันด่วนต่ำตึงวางใจลมมันด่วนต่ำตึงวางใจรถไฟเสียงชึกกระชักชึกกระชักกูดังปุนปุน นังกองลองลงมาสู่ดังปุนปุนจนมุนแหลกใจปุนปุนปุนจนมุน แหลกใจ
เจ้าไปเลย ตีกันให้มันตีไปหยุดดูดูหลายมันก็เป็นตะฟังหมอลำนั่น
คุณ อากาเวลาพันปี
เอ้า
ถ้าไก่เวลาพันปีคือปฏิทินเปลี่ยนมือก็ล่วงเบิดความห่วงกับพักเทือนนี่บัดที่เป็นหักตาเว้นละนาพุทธานนนี่นาละนาพุทธานนนี่นาเปิดสถาหากายมันกิน
เอ้า
กินขี้กินขี้กินกินนะสันจนโดนจนโดนจนโดนสุดจนโดนว่าผ่านทางอื่นไอ้มันยังสุขใจแน่นอนพออยากกอดเป็นน้ำหัวจังเป็นสัวนอใจของไอ้ถึงจุดหมายปลายทางกรุงเทพไอ้มันเจ็บแต่เฮานี่ละทุกหยดน้ำตาสีจับไป ยศบนรถไฟ ขบวนชาม อาบู นชาม
มอบพิเศษสำหรับคนโสด คนฟังก็โสด คนร้อง
หมอลำก็โสด
โสดไหมจ๊ะ
โสดสิคะ
โสดใส่ปีใหม่เลยเหรอ
บนเวทีใครโสดขอเสียงหน่อยแล้ว กอดหมอนข้างติดตามานอนกอดอายสุขใจเลยนี่นอนกอดอายจังเอิน ปัดเห็นหน้า ไอ้มายิ้มให้ระรื่นบ่อยากตื่นก็จังมีความสุขหลายคิดพอดหน้าไอ้ชายยามน้องนี่นอนอ้าวกอดแต่หมอนสองแขนกอดแทนตัวอาย
ไปเลยไม่ต้องหยุดไปเลยไปเลย
คิดอ่อนตอน
เอาเลยเจ้าหน้าที่แล้วน้ำหัน
ยามนอนอยากเอาขาไกล
ปึ๊บ
ชายเอ้ยชายอยากกอดอายคือกับกอดหมอนอยากกอดอายคือกับกอดหมอน
ไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุดเล่นไปเลย
เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่นะคะ
เราสนุกของเราไปเลยครับ
อ่ะแลนเจ้าหน้าที่แล้ว
บาดเตน้องอายสิขอแล้วอายสิเต้นชาเล็กเล็กนอนตะแคงเดแต่หำอ่อน กันมากอายเมื่อได้แม่เสียบอนบอนเสียงสั่นละอ่อนโอ้ยหอมาโอเคเนาะอายเอ้ยอายอย่าลายอย่าให้ดาดน พอสิ้นอ่อนจะข้าวก็นอนแล้วเนาะ กันมากอายสุขใจที่น้องนี่รอทุกคืนนอนน้องนี่นอนนอนกอดแต่หมอนน้องนี่นอนนอนกอดแต่หมอน
เฮหนามาเนี่ยคือมันตีกันนะเฮมาเนี่ย โอ้ยพี่น้องมักมวนแท้ๆเนาะ
ขอถามอะไรอย่างหนึ่ง
มาจากไหนแม่
ท่านเกตมันแลนหาสิแตกยัง
ดีแล้วอย่าแลนเด้อ
ป้าบ้านเด้น้องไอายสิขอเด้อไอายสิเต้นถ้าเล็กเล็กนอนตะแคงเตแต่หำอ่อน กันมากไอ ที่นี่รอ
แม่บออ่อน
สนอนโอ้ยโหมาโอเคเนาะไอายเอ้ยอย่าลายอย่าให้ดาโดนอ้าวพอสิ้นอ่อนจะข้าวก่อนนะ อยากอายสุขใจที่น้องนี่รอทุกคืนนอนน้องนี่นอนนอนกอดแต่หมอนน้องนี่นอนนอนกอดแต่หมอนน้องนี่นอนนอนกอดแต่หมอน ผัวผู้ใดเนาะผัวผู้ใดเนาะ
จากการสร้างสรรค์บริษัทท็อปไลน์มิวสิกไดมอนด์สตูดิโอ
เยอะไป
ไม่หยังล่ะ
สีได้บ่สีได้บ่ เก้าไม่สอน เป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่ ผู้หญิงมีรอยสัก
สามสิบยังแจ๋วมีหรือเปล่าจ๊ะ
ผู้หญิงตอนนี้
พอทราบอายุขวัญตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบอาพาวน้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวยยังแต่งยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยขาวจางขาวดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าผู้โอยยังมองตาแป๋วพร้อมกัน อโทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สี่สิบยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าจีบ โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน ห้าสิบสี่สิบเลย โอ้ยแม่แก้มแปดหยิบ สี่สิบสามสิบก็สวยสามสิบหกนี่สวยเลย
นี่แหละ
เดาเอา
กำลังดี เหมือนมะพร้าวยิ่งแก่ยิ่งมัน
จ้ะ
ยัดเข่าข้างเจ้าของ
มา
เรามา
ไป
เอาโทใครจะเชื่อแม่บุญเหลืออายุมากแล้วห้าสิบเอ็ดก็แจ๋ว แจ๋วจะจนหน้าจีจีจี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสี่สิบเอ็ด โอ้ยแม่แก้มสองหยิบสี่สิบทางนี้ก็สวยเท่าไหร่บ้างสี่สิบเอ็ดทางนี้ก็สวยอ่ะ
โอ้โหห้าสิบแล้ว
ห้าสิบตรงนั้นก็สวยฝั่งนี้ยี่สิบแปดตรงนั้นก็สวยรวมๆเลยเท่าไรก็ยังสวย นิ้วนางข้างซ้ายเท่าไหร่ฮะสำหรับพี่น้องทางไลฟ์สดแล้วก็ หน้าเวทีด้วยนะครับ
นิ้วกลางข้างซ้าย
นิ้วนางนิ้วนาง
นั่งบ่แม่
หาอยู่ได้
เอา
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมี
เดี๋ยวนี้
บ่
หาแหวนอยู่
เดี๋ยวมีจัดให้
เอาสัตว์
นะฮะ มีคนร้องให้เอาไว้ให้คนร้องดีกว่า เดี๋ยวเอาไว้ให้คนร้องดีกว่า นิ้วนางข้างซ้ายจองไว้ในแหวนสแตนเลย์ สวมคอยแหวนเพชรปักเขตป้องกันหัวใจ
น้องจะคอยพี่นะ อย่าลืมนะสัญญาเคยเอ่ย
ให้แล้วปีใหม่แล้ว
แหวนที่พี่ยังไม่ให้
ปีใหม่ไง
เป็นรั้วใจรักเรา
ห่วงใยเจ้านะ ว่าว่า
อ่ะ
ยังไง
พระเอกจี จะบอกว่าใจไม่ว่า
ให้น้องชูนิ้วนางข้างซ้ายยกให้เขามองรอแป๊บหนึ่ง
นิ้วนางสวมแหวนแทนคำว่ามีเจ้าของ
อย่าถอดแหวนพี่นะน้องหากมีคนจองสวมแทนอันนิ้วนางข้างซ้ายจองไว้ได้แหวนสแตนเลย์ ขอเงินซื้อแหวนเพชรจะรีบกลับมาหาแฟนอุ้ยเกือบล้มเลย
อย่ากังวลเรื่องนั้นยังมีงานสำคัญกว่าแหวน จะรอยื่นมือให้แฟน
จ้ะ
เกี่ยวแขนเข้าประตูวิวาห์
ไม่ต้องรีบทำงานไปดีที่สุดดูแลลูกสำคัญที่สุดแล้วเชื่อ
ไม่รีบค่ะรอเอาสิบล้านทีเดียวเลย
จ้ะ ฮึชะ ออกแน
ไว้น้ำใส่นะ
่ ใส่น้ำใส่น้ำน้องแน่ ช่วงนี้มอบหน้าที่กับน้องต้าสาธุในช่วงปีใหม่เลย
สู้เขาไว้ยายยายสู้เขาปะ สู้ไม่ได้เสียเลย ไม่อยากตา
ค่อยคือ เปิมใสจังมาเจอแม่ห่างเรื่องเต็มตาหล่อนนั่นหน้าอายุเอาไว้แล้วเหมือนกันสาว